เราก็จะมีผักนี่นะคะต้นนี่ค่ะ ดอกรับนะคะ ดอกรับนะคะ ที่เขาเอาเม็ดมันนะคะ พอเขาโตแล้วเนาะ เขาเอาเม็ดมันไปทำน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราทอดนี่แหละ ที่บ้านเราใช้น้ำมันปาล์มเนาะ ที่นี่เขาใช้น้ำมันดอกรับนะคะ ในการทอดที่อุณหภูมิสูงๆนะ อุปกรณ์เครื่องปรุงของการทำแกงผักกาดจอนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ พริกแห้งนะคะ ทุกคนก็ใส่ตามความชอบเผ็ดเลยนะคะ น้ำจะใส่ประมาณสิบเม็ดนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีที่ขาดไม่ได้นะ เพิ่มความอร่อยแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นผักกาดจอ อันนี้ของคนอื่นไม่รู้นะ แต่ของน้ำเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือดอก คือลูกของ ไปอ่ะ เออ นี่มันมีเม็ดอะไรอยู่ ผักชีนะคะ ลูกผักชีนะ นี่นะคะ น้ำก็จะใส่ไปประมาณนึงนะคะ สักนี่หนึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ มันก็จะหอม เพิ่มอีกนิด น้ำชอบ <laughs> นี่นะคะ นี่ น้ำเอาใส่ขวดแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เราทำกับข้าวอย่างอื่น หรือว่าเราหมักหมูนะคะ เราก็จะได้ปั่นลงไปแบบนี้เนาะ นี่เห็นไหมทุกคนมันสะดวกนะ เราไม่ต้องตำทุกครั้งนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ด เกลือ นี่นะคะ นิดนึงนะคะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็มาตำนะคะ ทุกคน ระวังกระเด็นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ระหว่างตำก็ตั้งน้ำนิดนึงนะคะ ตั้งน้ำทุกคนตำให้มันละเอียดเลยนะ อืม ถ้าตำให้มัน ถ้าให้มันละเอียดนะคะ มันจะเวลาที่เรากินน้ำแกงอ่ะ มันจะข้นอร่อยเนาะ แล้วก็หมูที่น้ำใช้นะคะ ก็เป็นหมูที่น้ำแช่แข็งเนาะ นี่นะคะ ตัดออกมา เคาะออกมาค่ะ ให้มันหาย ให้มันแบบเป็นชิ้นของมันเนาะ เวลาที่น้ำจะแช่หมูนะ มันจะแช่เป็นชิ้นๆ แล้วก็เคาะออกมาเฉพาะมัน แล้วก็ใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้มันหายเย็นนะคะ แล้วเราก็มาตำ รำคาญเสียงตำหน่อยนะคะทุกคน <laughs> หลาย มีใครแบบว่าไปทำอ่าคลิปอันนี้อันนี้อันนี้ทุกคนอยากนำเสนอมากก็คือถั่วเน่านะคะถั่วเน่ามันทำให้ถ้าใส่เยอะเกินไปอ่ะมันจะขมแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับน้ำนะแต่ว่าน้ำใส่หนึ่งในหนึ่งส่วนสี่ของชิ้นนะคะคือน้ำอาจจะเป็นคนที่แบบชอบกินอาหารคนละสัญชาติ <laughs> เปลี่ยนกันนะคะกินอาหารเป็นยาแล้วที่นี้ก็เป็นกระเทียมค่ะทุกคนนะใส่กระเทียมลงไปนะคะนี่นะคะกระเทียมกระเทียมนะคะหอมกับกระเทียมใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะคะเพราะทุกคนมันก็จะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะเสร็จแล้วก็เป็นหอมนะคะน้ำไม่มีหอมวันนี้ถ้าปกติที่นี่นะคะน้ำก็จะใช้หอมของคนที่นี่แหละหอมแดงหอมขาวนะคะหอมใหญ่ไม่มีหอมไทยหรอกค่ะต้องประยุกต์ใช้เอาเนาะนี่นะคะอันนี้หอมที่น้ำปลูกไว้ปีกายนี้มันเหลือพอดีน้ำหมดหมดหัวหอมน้ำก็เลยไปเอามาในบ้านกรีนเฮาส์นะคะทุกคนปลูกเองกินเองนี่นะคะทุกคนเนี่ยเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะพอถ้าเราทำเราเราจะใส่เพิ่มอีกก็คือโอ้ยแสบตานี่นะคะเป็นกะปินะคะกะปิสักหนึ่งช้อนนะคะทุกคนไม่ต้องช้อนใหญ่มากเราใส่เกลือแล้วเดี๋ยวมันปรับยากนะคะอืมนี่นะคะนิดเดียวนะคะเสร็จแล้วอ่ะสูตรของน้ำอ่ะนิดนึงนะคะทุกคนน้ำจะชอบใส่ปลาร้าแต่เป็นปลาร้าต้มอ่ะเหมือนที่น้ำไลฟ์คราวที่ครั้งที่แล้วนะคะว่าปลาร้าน้ำจะซื้อปลาร้าสับมาแล้วก็น้ำก็มาต้มต่างหากนะคะต้มใส่เครื่องนะคะนี่นะคะเราก็จะได้เครื่องแกงนี่ เครื่องแกงข้นๆเลยนะคะ ทุกคนดูอ่ะ ดูนะคะ นี่อ่ะเห็นไหม นี่นะคะ เครื่องแกงข้นๆแบบนี้นะคะ อืม เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะ น้ำของน้ำก็เดือดแล้วนะ อ่า เสร็จแล้วน้ำก็จะเอามาล้างครกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ อืม อืม นี่นะคะ แกงไม่ยากนะคะ หอมหอม เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หมู หมูที่น้ำเอามาเนาะ ที่บ้านน้ำจะเป็นอย่างหนึ่งค่ะ ชอบใช้กรรไกร ไม่ชอบหั่นนะคะ ใครที่แบบเป็นเหมือนน้ำมั่ง ก็คือว่าเราชอบใช้กรรไกร บางทีเราใช้เขียงเนาะ มันยังไงอ่ะ มันเป็นแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบหมูไม่กี่ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็จะหั่นเอาแบบนี้นะคะ นี่นะ อือฮึ เอาไฟนิดนึง นี่นะคะ นี่ แกงง่ายๆนะคะ อืม อ่า รอน้ำเขาเดือดนิดนึงนะคะทุกคน เอาให้หมูนิ่มนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ความเป็นผักกาด เรียกว่าผักกาดของที่นี่นะคะ เขาจะแบบว่าเปื่อยเร็วอะค่ะทุกคน เราต้องแบบพยายาม ไม่ใส่เร็วจนเกินไปนะคะ ต้มหมูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ ผักมันจะออกหวานมากนิดนึงนะคะ หวานเกิน ไม่ใช่หวานเกิน หวานอะ อืม ก็ทำน้ำซุปให้มันแบบเค็มๆนิดนึง นะคะ ปกติน้ำเวลาทำครัวน้ำต้องเปิดที่ดูดอากาศนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไลฟ์สดเนาะ มันก็จะเสียงดัง เนี่ยนะคะ เราก็ต้ม ต้มน้ำซุปให้มันแบบประมาณสักพักหนึ่งให้หมูมันได้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบต้มไปแล้วแบบหมูยังพริกแกงยังไม่ลงเลยนะคะ ก็ให้พริกแกงมันลงก่อน ให้มันลงใน ให้มันขยับลงอะค่ะ ให้มันจมลงในน้ำเนาะ นี่นะคะ เราก็จะปิดไว้ ปิดไว้ช่วยประหยัดแก๊สนะคะ <laughs> ที่ที่นี่เขาไม่ใช้แก๊สนะคะ ที่นี่เขาจะใช้เตาไฟฟ้าเนาะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าน้ำมาใช้เตาไฟฟ้าด้วย แล้วก็เป็นระบบของแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือจะ อุ้ย ตรงนี้ก็คือจะจับได้หมดนะคะ แต่ตรงแอบตรงที่มันสัมผัสกับหม้อค่ะ มันก็จะทำความร้อนขึ้นมานะคะ นี่นะคะ พอเรารอสักพักหนึ่งเราก็เอาใบผัก ใบผักกาด ผักกาดนะคะ ลงได้นะ นี่นะคะ แต่ต้องรอให้หมูสุกก่อน หมูแบบว่าเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนอะทุกคน ถ้ามันไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อมันก็จะไม่อร่อยเนาะผักกาดจอ อืม คือด้วยความที่น้ำไปเจอสูตรหนึ่งมาที่เขาบอกว่าใส่ ใส่ ใส่ลูกไอ้ลูกผักชีอ่ะ มันโอเคมากเลยนะทุกคน มันเป็นสูตรที่แบบดีมาก คือที่น้ำไปเจอทางอื่นน่ะ คือ คือเขาจะแกงอีกแบบหนึ่งไงนี่นะคะ ทุกคนก็จะรอให้มันสุกเนาะกะว่าจะเอาแบบว่าใบกระเทียมป่าใส่ด้วยนะคะทุกคน มา จะพามาเตรียมนะคะ เอานี้ออกก่อน อันนี้ช่างมันแหละนะคะ จะได้ล้างหม้อล้างชามนะคะ นี่ก็เป็นนี่นะคะ นี่จะเป็นดอกเมลเบิร์นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้ำจะแบ่งไว้ แล้วก็เอาไว้ใช้แบบ เอาไว้กินกับ กินวันหลังนะคะ ลวกกินวันหลังเนาะ อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่แกงวันนี้นะคะ นี่แป๊บเดียวนะคะ ทุกคน ล้างที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเมื่อกี้ล้างข้าว หุงข้าวแล้วก็ล้างข้าวนะคะ เมื่อวานไปกินอาหารอินเดียมาทุกคนแบบว่า อาหารอินเดียมันแบบว่ากลิ่นแรงมาก แล้วเหมือนเขาเคี่ยวยังไม่เสร็จอะแล้วกลับมาทำแกงของตัวเองต้องเคี่ยวให้มันเสร็จนะคะทุกคน เขาเคี่ยวไม่เสร็จแล้วมันมันไม่อร่อยอะรสชาติมันไม่ถึงเนื้อน้ำมันไม่มันไม่กลมกล่อมนะ นี่นะคะ อืม อยู่อย่างเงี้ยนะคะทุกคนอยู่ต่างแดนถามว่าได้กิน อะไรเยอะแยะไหมโอ้โห ทำเป็นทุกอย่าง <laughs> ทำเป็นทุกอย่างนะคะทุกคน คืออยากกินอะไรก็ต้องทำอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้จะทำขาหมูอบให้แม่ย่าอีกสักวันก่อน นี่นะคะ นี่ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะนี่นะคะ นี่นะคะ ชุยเลยนะคะ นี่เครื่องปรุงมันลงแล้วนะ เนี่ยที่น้ำบอกว่า รอให้เครื่องปรุงมันลงอ่ะ มันก็จะลงประมาณนี้นะคะทุกคนเครื่องปรุงมัน พวกเครื่องมันอะ ลงอืมอร่อย อันนี้ไม่ได้ใส่แบบทุกคนนะไม่ได้ใส่แบบผงรสดีอะไรนะคะทุกคน ใส่กะปิ นะคะ เนี่ย ถ้าจะดีนะก็คือแบบต้องรอเคี่ยวนานกว่านี้ อืม เดี๋ยวน้ำจะลองใส่อันนี้ให้ทุกคนดู นะคะแล้วก็อันนี้คือใบกระเทียมป่านะ ทุกคนสามารถใส่ลงไปได้ผักกาดจอเนาะ อย่าไปซีเรียสมากค่ะทุกคนทำแบบผักอะไรที่เราชอบเราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดลงไปนะคะก็คือ เอ่อผักแรปนะคะเราเก็บมาเราสะอาดแล้วเนาะ นะคะก็มาล้างนิดนึงนะคะมาล้างดีเลยค่ะ เนี่ย พอเราเอาลงไปนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องทำนานอันนี้น้ำใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะแต่ปกติแล้วอะน้ำจะใส่เยอะ แต่ว่าน้ำอยากรอหมูให้มันนิ่มกว่านี้ทุกคนทุกคนก็ต้องดูเองนะว่าหมูตัวเองนิ่มหรือยังนะคะเนี่ย นะคะใส่เป็นตัวอย่างแล้วก็มาชิม ผัก แล้วพอเราใส่หมดนะมันก็จะแบบว้าวมากอะทุกคน อืม ได้ได้ อร่อย เดี๋ยวน้ำขอทำให้มันเสร็จเนี่ยทำให้มันแบบงวดกว่านี้นิดนึงนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะใส่รูปหน้าโพสต์ให้ค่ะ หน้าไลฟ์ให้นะคะ อันนี้คือผักที่ใส่ไปแล้ว นี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน แต่ว่าน้ำอยากทำให้มันงวดกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่อย่างเงี้ยเป็นเป็นไงบ้างคะผักกาดจอนี่นะคะ อืม ผักกาดจอค่ะทุกคนนี่นะคะ ประมาณนี้แหละ นี่ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน วันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะทุกคน <laughs> ลองไปทำดูค่ะ แกงผักกาดจอนะคะทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะนะเราก็ดูแล้วกันว่าเครื่องปรุงของเราจะชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบผงชูใจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆที่แบบมันอร่อยนะ น้ำชอบเปลี่ยนอาหารนะคะ บางครั้งน้ำก็ใส่แบบดอกงิ้วไปด้วยนะคะ ทุกคน น้ำจะมีแบบแม่จะชอบเก็บดอกงิ้วแห้งไว้ให้นะคะ เวลากลับไทยอย่างเงี้ย แล้วเวลาน้ำแกงน้ำผัดอะไรอย่างเงี้ย น้ำก็จะใส่แบบดอกงิ้วแห้งลงไปด้วยนะคะ ซึ่งมันสร้างความอร่อยกรุบๆเหนียวๆหนึบๆให้ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะใส่เหมือนกันนะคะ ที่ที่แกงอันนี้แหละ ทางเหนือเขาอาจจะใส่แต่ผักกาดนะคะ แต่ว่าน้ำมาขอใส่ดอกงิ้วด้วย ชอบดอกงิ้วไง ใครชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นนะคะ น้ำจะแกงแนวแนวประยุกต์หน่อยเนาะ อืม อร่อย อร่อย บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ วันนี้สองไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ